3 เทคนิคค้นหาตัวเองภายใน 1 นาทีคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนถามตัวเอง แต่ว่ายังไม่ได้คำตอบใช่ไหมคะว่าตกลงแล้วฉันชอบอะไร ฉันอยากทำอะไรนะคะ หลายคนอยากสร้างตัวตนอยากเปิดช่องนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำแนวทางไหน เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรกันแน่นะคะ วันนี้มาฟังนะคะ 3 เทคนิคที่แม่รัฐจะบอกนะคะ เทคนิคแรกนะคะ ก็คือให้คุณ list ออกมานะคะ ว่าคุณชอบทำอะไรนะคะ list ออกมาให้หมดเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ชำนาญหรือว่าไม่ได้ถนัดก็ตามนะคะ แต่เป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ list ออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ เทคนิคที่2นะคะ ก็คือให้คุณเอาข้อแรกนะคะ มา list อีกครั้งนะคะว่าคุณทำอะไรได้บ้างณตอนนี้นะคะ คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้นะคะ จาก step แรกนะ แล้วก็ list ออกมาปุ๊บ จากนั้นนะคะ step ที่ 3 หรือเทคนิคที่ 3 นะคะ ให้คุณไปเช็คตลาดว่าตอนนี้นะตลาดเขาต้องการอะไรนะคะ อะไรที่คุณสามารถทำได้แล้วเอาไปขายได้ในตลาดนะคะ ความรู้ไม่ได้ขายได้ทุกความ